โอเคครับขอกราบสวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวชิโนบุ <coughs> 6 ดาวใน All Star กันนะครับ ซึ่งนะครับชิโนบุเนี่ยนะครับจะเป็นตัวตีติดสถานะนะครับ ก็นะครับถ้าเราใส่มันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์คล้ายๆผีเสื้อนะครับ สีอะไรนั่นแหละนะครับ มันแบบเอฟเฟกต์ผีเสื้อนะครับอยู่รอบๆเรานะครับ อันนี้ครับเป็นโคโจชิโนบุเลเวล175นะครับ <coughs> นะครับ damage เริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ 4,284 นะครับ ระยะนะครับอยู่ที่ 20 นะครับ ระยะเวลาในการโจมตีนะครับ อยู่ที่ 6 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมนะครับให้ดู skill แรกกันก่อนนะครับ skill อ๋อตัวนี้ครับจะโจมตีแบบ first นะครับ คือโจมตีแบบตัวแรกนะครับ ก็เหมือนไอ้พวกโกคู3ดาวอะไรพวกนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนี่ครับ skill แรกของมันนะครับ skill แรกของมันนะครับ ก็จะเป็นทำการประมาณนี้เลยนะครับ มันจะทำการพุ่งไปฟันนะครับ นี่มานี้พุ่งไปฟัน สังเกตนะครับ มันจะมีสีม่วงน้ำเงินนะครับ ก็มันจะเป็นสถานะพิษนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะครับ ถ้าอัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินทั้งหมด 4,500 อัพขั้นต่อไปนะครับ damage จะเพิ่มมาทั้งหมด 11,673 นะครับ ระยะในการโจมตี 20 นะครับ ระยะเวลาในการโจมตี 6 วินะครับ ก็เพิ่มแค่ damage นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ๋อและลืมไป อันนี้ ไม่บวกไม่เพิ่มแอนิเมชันในการโจมตี โอเคเราไปดูขั้นต่อไป ขั้นต่อไปทั้งหมดอัพ 5,000 นะครับ เพิ่มระยะมา 10 นะครับ แล้วก็ damage มา 7,000 นะครับ ก็ อัพขั้นที่ 2 นะครับ จะมี damage ทั้งหมด 19,278 นะครับ ระยะอยู่ที่ 30 วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับ ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นนี้ก็จะเปลี่ยนการรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ damage จะอยู่ทั้งหมดที่ 27,310 ระยะอยู่ที่ 37 วิอยู่ที่ 6 วิในการโจมตีหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชัน skill มันกันเลย ไปดูกัน โอเคนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทำการพุ่งแบบไปฟันแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วก็พุ่งไปฟันประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนแบบไม่ค่อยต่างอะไรจากเดิมนะครับ ก็แค่เพิ่มซ้ายขวามานะครับ ก็จะติดสถานะพิษนะครับ แรงพอสมควรเลย นี่ดูสถานะพิษแรงพอสมควรนะครับ โอเค อัพขั้นที่ 4 นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ อัพขั้นที่ 4 นะครับ damage อยู่ที่ทั้งหมด 35,878 นะครับ ระยะอยู่ที่ 52 นะครับ วิในการโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับ อัพขั้นที่ 5 นะครับ damage อยู่ที่ทั้งหมด 45,517 นะครับ ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 67 นะครับ วิอยู่ที่ 6 วินะครับ อัพขั้นที่ 6 นะครับ ก็อยู่ที่ 65,866 นะครับ ระยะอยู่ที่ 77 แล้วก็วิอยู่ที่ 6 วินะครับ ก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น Circle AOE หรือ AOE Circle นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill animation ในการโจมตีกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารอดู skill กันนะครับ skill ของมันนะครับ ก็จะทำการพุ่งขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วก็ดิ่งลงมานะครับ ประมาณนี้เลย โอ้ถามว่าตัวละครนี้โหดไหมผมมองว่าก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครได้ก็ได้ ใครจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครจะเอามาก็ได้นะครับ เพ <coughs> ราะว่ามันน่ารักนะเหตุผลแค่นั้นน่ารักนะถ้าไม่น่ารักก็ไม่เอา <laughs> ต่อไปอัพขั้นต่อไปอัพขั้นที่ 7 damage อยู่ที่ทั้งหมด 92,647 ระยะอยู่ที่ 77 วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแอนิเมชันนะอัพขั้นที่ 8 ก็เพิ่ม damage มาทั้งหมด 147,267 นะครับ วิอยู่ที่ 6 วิ ระยะอยู่ที่ 77 ครับ อัพขั้นต่อไปก็ damage อยู่ที่หมด 1,112,233 วงอยู่ที่ 82 ส่วนวิอยู่ที่ 6 วิ รู้สึกว่าชินโฮเนี่ยเป็นตัวที่มีวินาทีในการโจมตีตายตัว ไม่ได้แบบขั้นแรกเป็น 10 วิขั้นที่ 2 เป็น 9 วิขั้นที่ 3 เป็น 7 8 9 เอ้ยขั้นที่ 2 เป็น 7 แล้วก็ขั้นสุดท้ายเป็นเหลือ 3 อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตายตัวนะครับ ก็ส่วนวงครับก็จะเป็นวงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู buff กันนะครับ ก็ buff เนี่ยครับ ก็ผมอยู่ที่ 71 นะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ โอ้ buff อยู่ที่ 71 นะครับ เลเวลของตัว buff ผมอยู่ที่ 71 นะ เดี๋ยวลองดู buff ถ้า buff แล้วนะครับ damage อยู่ที่หมด 3,336,700 วิอยู่ที่ 6 วิเหมือนเดิม ระยะก็ไม่เพิ่มนะครับวิมันเพิ่มแค่ damage นะครับ มาลองดูกันครับ นี่หาย ถามว่าตัวมันเนี่ย ถามว่าเหมาะไหม อันนี้ผมรู้นะว่าเหมาะไหม แต่ผมลองมาถามเพื่อนผมแล้ว เพื่อนผมบอกว่ามันเหมาะแค่เฉพาะเอาไปแบก story โลก2ด่าน2เอ๊ะโลก2นะครับ ผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมถึง story โลก1ด่านสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันโหดหรือเปล่า แต่ถามว่าดีไหม ผมก็ตอบเลยว่าดีแต่ก็สวยเหมือนกันครับ ก็นี้ครับมันจะติดสถานะเลือดออกนะครับ อันนี้ไม่รู้นะสัญลักษณ์อะไรผมไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับ All Star ครับ คลิปนี้ครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆตัดต่อเยอะที่ผมตัดต่อเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเห็น skill ในการโจมตีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าในคลิปเนี่ยที่พูดเนี่ยอาจจะมีเสียงแบบเสียงหายปุ๊บเสียงต่อเสียงไม่ต่อกันก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าไมค์ ไอโปรแกรม OBS ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเหมือนแบบมันจะตัดเสียงนะมันก็ตัดเสียงผมไปบางครั้งครับ ก็ ผมขอจบคลิปการรีวิววันนี้นะครับ ก็ ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ